ยกป้ายเลยพี่อม นี่นะคะ มีลูกเดียวนะคะ มีลูกเดียวเท่านั้นนะพี่นะ หมดแล้วไม่มีแล้วนะคะ มีแค่ลูกเดียวเท่านั้น กระสอบ Carhartt คละกับ Dickies ในกระสอบนะคะ Carhartt Dickies นะคะ Carhartt Dickies คละกันในกระสอบ เจ็ดสิบห้า ตัวค่ะ เจ็ดสิบห้า ตัว ทั้งลดทั้งส่งฟรีนะพี่นะ มีแค่ลูกเดียวจริงๆเลย หมดนี้ไม่มีแล้วนะคะ มีแค่ลูกเดียวที่ตัดรีวิว ใครรับลูกนี้รีบทักเข้ามาได้เลย รีบทักเข้ามาได้เลย หมดแล้วหมดเลยนะคะ เราโชว์ให้ดูกันทุกตัวเลยนะ ในกระสอบมีอะไรบ้าง อ่า พับได้เลยค่ะ พับได้เลยว่า ตัวนี้คือแบรนด์อะไรนะคะ เรายกให้ลูกค้าดูกันเลย ลูกเดียวเท่านั้นพี่ Carhartt ค่ะ งานแปดกระเป๋า ทรงช่าง workwear cargo มีปนเยอะมากพี่ นี่ ฮะ Dickies ขาสั้น Dickies ค่ะ เอ้ย ไม่ใช่ Carhartt ขาสั้น Carhartt แหม นี่ตัวแบบ โอ้ นั่นแหละ อันนี้เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ Dickies ค่ะ อ่ะ ตัวนี้เป็นกางเกงของเด็กนะคะ Carhartt นะคะ งานเดิม กระเป๋าข้าง เบลข้าง หายากมากนะ หายากมากนี่ หายากมากนะพี่นะ หมดนี้คือไม่มีแล้วนะคะ หมดนี้คือไม่มีแล้ว แล้วรอบหน้าจะเข้าอีกเมื่อไหร่ยังตอบไม่ได้นะคะ ตอบไม่ได้นะพี่นะ ว่าจะมีเข้ามาอีกเมื่อไหร่ สวยมากๆ ดู Dickies กับ Carhartt นะคะ สองแบรนด์รวมกันเลย ดูงานได้เลยพี่รอบหน้ายังตอบไม่ได้นะคะ ว่าจะมีเข้ามาอีกเมื่อไหร่ ตัวนี้กางเกงยังแข็งอยู่เลยนะ ยังไม่ผ่านน้ำนะคะอ่า มีทอมมี่มาตัวหนึ่งนะคะ มีทอมมี่มาตัวหนึ่งแจ่มเลย บางตัวนี่ผ้ายังแข็งทื่ออยู่เลยนะ คือกางเกงแบบ ยังไม่ผ่านน้ำอ่ะ ยังไม่ผ่านการใช้งานอ่ะโอ้โห ทรงนี้เยอะมากเลย หนักโคตรอ่ะ จริงๆ แจ่มเลย โอ้โห ตัวนี้คือแบบรู้เลยอะ กางเกงใหม่ ใหม่เลย เพราะว่าแข็งมากๆ ไซส์ส่วนใหญ่ก็คละกันนะคะ มีตั้งแต่ สามสิบ ถึง สามสิบแปด สี่สิบ อาจจะมีบ้างค่ะ งานทรงเดิมนะคะ รายการนี้กระสอบงานทรงเดิมนะคะพี่ ไม่ใช่งานแก้ทรงนะ งานทรงเดิมนะคะ มีแค่ลูกเดียวที่ตัดรีวิวนะคะ รอบนี้มีแค่ลูกเดียวที่ตัดรีวิว ใครรับลูกรีวิวรีบทักเข้ามาได้เลย ใครรับกระสอบรีวิวรีบทักเข้ามาได้เลย หมดรอบนี้รอบหน้ายังตอบไม่ได้นะคะ ว่าจะเข้ามาอีกเมื่อไหร่นะคะ เอวเล็กๆ ยี่สิบแปด มีค่ะ โอ้ นี่แหละ รุ่นเก่าจริงๆ เขาเรียกว่าของขลัง Dickies Carhartt Dickies Dickies แจมแจมเลยพี่ อ่า มีเอี้ยม Dickies ด้วยนะ บอกเลยว่า หายากราคาแพง เขาขายกันตัวหนึ่งพันกว่าบาทเลยนะคะ หายากมากพี่ เอี้ยม Dickies หายากมาก สวยเลยค่ะ ผ้าถือว่าโอเคมากเลย มีลูกเดียวนะคะ มีลูกเดียวได้ทุกตัวที่ตัดคลิปรีวิวโชว์อยู่นี้ พี่ได้ทุกตัวเลย มีกระสอบเดียวเท่านั้นนะคะ หมดรอบนี้ตอบไม่ได้ค่ะ โอเค ใครรับลูกรีวิวนะคะ ทักเข้ามาได้เลย ตรงๆเลยพี่ออม ยกขึ้นอีก ใครรับลูกรีวิวทักเข้ามาได้เลยนะคะ รับกระสอบที่ลงรีวิวนะคะ ทั้งลดทั้งแถมฟรี ทั้งลดทั้งเอ่อทั้งลดทั้งส่งฟรีไม่ใช่แถมฟรีสิ <laughs> ทั้งลดทั้งส่งฟรีค่ะ ใครรับลูกรีวิวรีบทักเข้ามาได้เลย ลูกใหม่ยังไม่มีนะคะ มีแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะพี่นะ หายากมาก Dickies Carhartt บอกเลยจริงๆ ให้ตายเลย ตลาดแทบไม่มีเลยตอนนี้นะคะ มีทั้งเอ่อทรงช่าง workwear cargo มีกระเป๋าหน้ากระเป๋าข้างหกแปดกระเป๋ามีหมดอ่ะปนกันนะคะ ได้ทุกตัวที่โชว์อยู่ในคลิปรีวิวนะคะสำหรับวันนี้พวกเราไปแล้วขอตัวก่อนสวัสดีค่ะ